โอเคนะฮะเราเดี๋ยวจะมีคนสร้างเซิร์ฟนะ ต้องรอคนสร้างเซิร์ฟมาทำอะไรให้เสร็จก่อนนะ โอเคก็ดู
Play Park.
ของมันนะฮะ เราต้องจัดการให้พวกที่แบบ เราต้องจัดการเรามันมีสิ่งที่ต้องจัดการอีกนะ มันมีพวกที่ต้องจัดการนะต้องมีอันนั้นอีกแล้วนะ ต้องทำอะไรอีกเยอะนะ เป็นโหมดธรรมดานะฮะ เราสร้างเซิร์ฟนะ โอเค โอ้ยโอเค โอเค เซิร์ฟมาแล้ว เซิร์ฟมาแล้ว เลือดผมหายไปเยอะเลย ตัวนั้น ไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวนั้นมันตัวดี โอ้โห เซิร์ฟหลุดนะฮะ เซิร์ฟหลุด เซิร์ฟหลุด เซิร์ฟหลุดเราก็ต้องเข้าเซิร์ฟใหม่อีกทีนะคะ อันนี้เซิร์ฟผมนะฮะ อันนี้เซิร์ฟผมเด้อ
Play Park.
คนเป็นอะไรไม่รู้ เหมือนมันรู้ใจ เหมือนมันรู้ใจอะแบบ นะ คิดว่าผมไม่รู้หรอก แบบ อะเฮีย เฮีย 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 เถืออะไรมานะ เอ้า ที่ปลูกฟาร์ม ที่ทำฟาร์ม นี่จะตาย จะตาย ทำใจ อุ้ย อุ้ย จะตาย จะตาย แป๊บนึงนะ เอา เชี่ย มันเอาอะไรผมมาบ้างวะน่ะ ถอดเกราะ ถอดเกราะแล้วเริ่มถอดเกราะเลย ถอดเกราะเลย โอเค โอ้ ถอดเกราะไอ้เวร โอ้โห มา มา ของคืนมา เอาของมา เอาของมาคืนเดี๋ยวนี้ครับ ไม่เอาให้นะ ไม่เอาให้นะ บอกให้ เออ บอกเลย มีตบกันทั้งวันนะ บอกให้ บอกเลย มีตัวใจ ไป ไปเอา ไปเอา ไปเอามึงอะ ไปเอามึงอะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย